ข่าวดี พรุ่งนี้มีเงินเข้า รัฐโอนเงินสดให้ กดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้ เงินอะไรฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ในวันที่ 10 มีนาคม 2564 ที่จะถึงนี้นะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็พร้อมที่จะโอนเงินให้แล้วนะคะสำหรับ 3 กลุ่มนี้นะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะก็สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ แต่ว่าจะได้รับเฉพาะคน 3 กลุ่มนี้เท่านั้นนะคะ จะเป็นเงินอะไรบ้าง และคุณจะได้รับสิทธินี้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ ในวันที่ 10 มีนาคม 2564 นะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็จะทำการโอนเงินให้ 3 กลุ่มนะคะ กลุ่มที่ 1 นะคะนั่นก็คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็เป็นมาตรการอุดหนุนเงิน เพื่อช่วยเหลือสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายดำรงชีพให้กับผู้สูงอายุนะคะ โดยการจ่ายเงินผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือว่าอบต.นะคะ หรือว่าอปท.นะคะ ซึ่งบางคนนะคะก็จะได้รับเป็นเงินสดนะคะ หรือว่าบางคนก็จะโอนเข้าบัญชีธนาคารให้นะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะก็สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลยนะคะ ก็จะโอนให้ในวันที่ 10 มีนาคม 2564 นี้นะคะ ซึ่งเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ปัจจุบันก็ยังจ่ายเป็นแบบขั้นบันไดเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งก็มีรายละเอียดดังนี้นะคะ ผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 60 ถึง 69 ปี ก็จะได้รับอยู่ที่ 600 บาทต่อเดือนนะคะ ผู้สูงอายุที่มีอายุ 70 ถึง 79 ปี ก็จะได้รับอยู่ที่ 700 บาทต่อเดือนนะคะ ผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 80 ถึง 89 ปี ก็จะได้รับอยู่ที่ 800 บาทต่อเดือนนะคะ ส่วนผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 90 ปีขึ้นไปนะคะ ก็จะได้รับอยู่ที่ 1,000 บาทต่อเดือนนะคะ ต่อไปนะคะเป็นกลุ่มที่ 2 นะคะ นั่นก็คือเบี้ยยังชีพผู้พิการนะคะ ซึ่งเบี้ยยังชีพผู้พิการนะคะสำหรับในปีงบประมาณ 2564 นะคะ ทางมติคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.นะคะ ก็ได้เห็นชอบให้เพิ่มเบี้ยความพิการเป็น 1,000 บาทต่อเดือนนะคะ ก็จ่ายมาตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 ไปจนถึงเดือนกันยายน 2564 เลยนะคะ ซึ่งผู้พิการที่จะได้รับเบี้ยความพิการจำนวน 1,000 บาทต่อเดือน ก็จะมีอยู่ 2 กลุ่มด้วยกันดังนี้นะคะ กลุ่มที่ 1 นะคะ ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ก็จะได้รับเงินจำนวน 1,000 บาทต่อเดือนเลยนะคะ ก็สามารถรับเป็นเงินสดได้หรือว่าโอนเข้าบัญชีธนาคารตามที่ผู้พิการเคยได้รับปกติอยู่แล้วนะคะ ต่อไปนะคะกลุ่มที่2นะคะนั่นก็คือผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป และก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับเบี้ยความพิการในวันที่ 10 มีนาคม 2564 จำนวน 800 บาทนะคะ และก็จะได้รับเพิ่มอีก 200 บาท เข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน ประมาณวันที่ 22 มีนาคม 2564 นะคะ ส่วนผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป แต่ว่าไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนก็จะไม่ได้รับสิทธิ์เพิ่มเติมนะคะ ก็จะยังคงได้รับเบี้ยความพิการจำนวน 800 บาทตามเดิมนะคะ ผู้พิการนะคะก็จะได้รับในวันที่ 10 มีนาคม 2564 เช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะกลุ่มที่ 3 นะคะ นั่นก็คือเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะ จนถึง 6 ปีนะคะ ก็จะได้รับอยู่ที่คนละ 600 บาทนะคะ เงินก็จะเข้าให้ในวันที่ 10 มีนาคม 2564 เช่นกันนะคะ นี่นะคะก็คือข่าวดีนะคะ ที่ในวันที่ 10 มีนาคม 2564 นะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็พร้อมที่จะโอนเงินให้กับ 3 กลุ่มนี้นะคะ นั่นก็คือกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มผู้พิการ และก็กลุ่มเด็กแรกเกิดจนถึงอายุ 6 ปีนะคะ ก็จะได้รับเงินในวันที่ 10 มีนาคม 2564 นี้นะคะ ก็สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ